ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เราเอาเจ้า ซูมิโตโมครับ พี่โมครับ มา ไอ้ทำเปลี่ยนพวกสลงสลักเนาะ สลักปงกีใหม่ครับ เอามาทำให้มันแน่น ลงจากรถก่อน สองวันสามวันแล้วครับ แดดไม่ออกครับ เมื่อเช้าก็ ฝนตก ฝนตก ปรอยๆ ก็ทำงานกลางแจ้งได้ครับ ไม่ต้องอยู่ร่ม แต่ก็เวลาแดดมันออกก็ออกแบบอ่อนๆ นะ แบบไหนช่างกล้อง อุปกรณ์แค่นี้ครับ ค้อนตีสลักกับแก๊ส ตัวไหนไม่ออกก็ตัด <laughs> แล้วก็เอาแล้วเชื่อมเนี่ยจะเชื่อมยังไงล่ะทีนี้
ฮะเชื่อมอะไร
บะเชื่อมได้
นี่
ไม่ต้องเชื่อมบ่
อืม
กลึง
แล้วก็บอกว่าเปลี่ยนบูทเฉยๆอืม
เปลี่ยนบูท เย่ ผมว่าไม่บูทดอก บูทอันนี้บูทข้างในเนี่ยเนาะ
นู่น
อ๋ออันนี้ก็บูท
มือจะมือแต่ดอมือถ้าเสื้อมันซึกมันต้องพอกควานเลย
ต้องนั่นแหละต้องควานนะผมว่างั้นแหละ
อืม
อ่ะคอยดู
เจ้าจีทาปโดแต่บูท
อ่ะ
แต่ถ้าซึกก็นู่นแล้วพอกควานลูก <laughs> แต่นู่น
<laughs> คอยดูว่าถอดออกมาจะเป็นยังไงครับ ลงมือแล้วช่างกล้องลงมือถอดแล้ว
นี่โยโมไปนานเนี่ย
มาจากนครปฐม
ตึกโยโมเลย
นครปฐมหรือสุพรรณนี่นะ
เดี๋ยวตึกโยโมเลย
เตบตโยโม โยโมโยโมก็เธอกาวันใบบุญไง เธอเอาไปแน่นแต่ปกติไปไหนไปก็เปรอบาน
เบียบ้านแต่เบียรำคาญเหมือนลัง ลุก
เตมันลังเตมันลื้อเต
เอาเอ้ยบัดแอร์นู้ บัดเจาะหมอต้องเคยตื่น
<laughs>
เอ็มเก๊กลุกเก๊กลุก
เกะน้อยเวียนเกละโกลนแตกไหน กองบอกว่าเออมันจะหลวมนิดหน่อยแต่ก็ทำให้มันแน่น ถ้าเปลี่ยนแต่บูทก็ คอยอะไร ใช่ไหม ถอดตีบูทออกคอยอะไรถ้ากินเสื้อปุ๊บก็ต้องพอก คว้าน ได้งานเทเป็นไร่สบายเลย เสียทูล
ลาทูต
นั่นแหละ เสียทูลเพิ่มพูนทรัพย์ อันเอากิติ้งน็อตมาดะปีกฟังเลยเด้ ให้ก็ซื้อน็อตมาใส่ปีกด้วยเนาะช่างเนาะ
เออ
ถ้างั้นมันนั่นน่ะปีกมีอยู่
ปีก
ซื้อแต่น็อตมาใส่ พันน็อต นี่เด้ช่างก็ดูว่ามันรวมนี่หมดแล้วนี่ เนี่ย นะ
อืม
เรื่องนี้เขามีขาย มีไหม มี
อันนั้นเป็นปูเด้ง
นั่นแหละ คอยดูแต่ถอดออกมาครับว่าหลวมเยอะ หลวม ดูว่าอันนี้มันก็หลวมนี่หลวมหมดแล้ว
ลูกมาเลย
อืมผมว่าต้องกลึงแหละ พอกกลึงใช่ไหม พอกขวานน่ะ กระเทินว่าทำแล้วก็ทำให้มัน
อืม เป๊ะเลย
นั่นเนี่ย มาทำเล่นๆทำไม ตรงนี้ก็คว้านได้ ลากสายมา
ใครแบบเพลง
ฮะ
ใครแบบเพลง
อ๋อกลัวฝนตก
เพลงหมดแล้วเลย
<laughs> มัดเพลงเฮ้ย เพลงไปไหนเหรเจียง
มันโจลอันนี้เฮยหนอ
โจลุย
เอ้ยมันต้องโจลแค่เพลงประมาณ
ยี่เตือบมกราเนี่ยยังโจแค่เพลงอย่างนาตี
แน่นอนที่สมัยนู้น หมดหนองโมโมแบบ
โมแบบในเรื่อง
นี่ได้ฟังวันนี้นอนอ่ะ
นะ
เพลงฟังเจ๋
อ๋ออันนั้นลืมลืมโปรยๆนะ
มาจูบนะ
แต่เองตัวดาวให้นอเริ่มเจียได้จ้ะ ตัวดาวให้นอเริ่มเจียได้
ไปสุกน้อยว่า
เนาะจะดาวตะนอดแจงฉันจ้ะ โยตูไอ้นอเลย แต่กระเทินแต่เธอให้กระเทยมัด
เลยตะวัน
ไง ป่ะเดี๋ยวเราขยับรถไปฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวเผื่อมัน นั่น ให้มันจบทีเดียวเลย